เปิดเรียนในช่วงนี้เราจะมีทางระบบที่นั่งเรียนที่โรงเรียนที่เรียกว่าออนไซต์ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเรียนอยู่ที่บ้านในระบบออนไลน์ ยกตัวอย่างนะครับวันนี้เรากำหนดให้นักเรียนที่เป็นห้องเลขคี่ให้มานั่งเรียนที่โรงเรียน และมาตรการที่เราจะป้องกันเพื่อความปลอดภัยของ นักเรียนแล้วก็คณะคุณครูก็คือก่อนเข้ามาเราจะต้องทำการคัดกรองเสียก่อน หลังจากคัดกรองเรียบร้อยแล้วขึ้นไปที่ห้องก็จะต้องสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะควบคู่ไปด้วย หลังจากนั้นในห้องถ้าเป็นห้องปกติ เราจะให้นักเรียนนั่งเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ยกตัวอย่างม หนึ่งทับหนึ่ง เราก็จะให้นั่งเรียนเป็นสองกลุ่มใช้สองห้อง และ ก่อนที่จะนั่งเรียนโรงเรียนได้จัดเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อเอาไว้ให้สำหรับทุกห้องให้มารับได้ที่ฝ่ายบริหารทั่วไป เสร็จแล้วนักเรียนก็จะไป ฉีดน้ำยาบนโต๊ะแล้วก็เก้าอี้แล้วนักเรียนแต่ละคนก็จะทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ของ แต่ละคน การการเช็ดล้างทำความสะอาดนี้เราจะทำบ่อยๆบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีเราไม่จำกัดถ้าหากว่าน้ำยาหมดมันเพิ่มได้ แต่อย่างน้อยเช้าเที่ยงบ่ายเย็นนักเรียนจะต้องทำความสะอาดและในจุดที่สัมผัสร่วมยกตัวอย่างเช่น ราวบันได เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทุกชั่วโมง ครับ ในส่วนของโรงอาหารเราก็จะแบ่งเป็นผลัดมอต้นผลัดหนึ่งมอปลายก็อีกผลัดหนึ่งซึ่งเมื่อเราแยกอย่างนี้นักเรียนมาเพียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถรองรับ บริการเด็กได้ คิดว่าสามารถรักษาระยะห่างและทำตามมาตรการของที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดได้ อย่างเข้มงวดครับ
ก็เท่ากับว่า ทางวิชาการก็คือทั้งมาเรียนตามปกติแล้วเรียนออนไลน์ก็คือน้องๆก็สามารถที่จะเรียนได้ควบคู่กันไป
ได้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่านักเรียนคนใดมีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านไม่มีเราก็อนุญาตให้มานั่งเรียนที่โรงอาหารได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเขายังมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีแท็บเล็ตไม่มี พี ซี ที่จะเรียนอยู่ที่บ้าน ก็ให้มาขออนุญาตเราจะอนุญาตให้เรียนที่ห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งทั้งห้องคู่ห้องคี่ก็จะเรียนไปพร้อมๆกันได้ครับ ครับ
ทำไมถึงทำโปรเจกต์แมส ชำรุดมาเปลี่ยนได้ฟรีครับ
เอ่อตรงนี้เราเราคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนตอนนี้วัคซีนเรายังไม่มีแต่แมสคือวัคซีนที่พอเราพอจะจะรักษาความปลอดภัยได้ แล้วก็เราเคยพบนักเรียนที่ สวมแมสมาแล้วก็แมสชำรุดฉีกขาดบ้าง ไม่เป็นไรครับโรงเรียนจัดเตรียมเอาไว้ให้ที่ห้องบริหารทั่วไปและจะกระจายไปอยู่ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้อีกส่วนหนึ่ง ถ้าหากว่านักเรียนคนใดแมสชำรุดอย่างเช่นสายขาด ให้นำมาเปลี่ยนใหม่ได้เราเปลี่ยนให้ฟรีครับ
ถ้าเกิดความร่วมมือที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ถ้าเกิดทุกมาตรการเราปฏิบัติปกติสถานการณ์ปกติก็คือเราก็เตรียมที่จะเปิดเรียนทั้งระบบใช่ไหมครับจาก
ครับ
คอร์ส
นั่นหมายถึงว่าในสัปดาห์นี้เราก็ใช้เรียนสลับกันไปซะก่อนสัปดาห์หน้าจะเป็นการสอบระหว่างภาคซึ่งจะสลับเรียนกันอยู่แล้ว เราจะประเมินทุกระยะทุกวัน ถ้าสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเราอาจจะใช้วิธีออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ